ยาวไอ้นี่
ยุ
ยัดไหม
<laughs> ซาซิมเด้งสะเดยโอ้ยข้างข้างเลยโอ้สะเดย เด้ง
ว่าน้ำเยอะเลย น้ำยังไง เขาเรียกอะไรวะภาษาไทย
เด้งข้างหน่อยโอ้เมนเลยจ้ะเด้งสะเดยเด้
ว่าน้ำยังเยอะเลย ว่า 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 แต่พศไหนวะ
ไม่รู้ ถ้าแกถ้าใน เสียนี่ในในคึกเด้อ
ไม่เลย
<laughs> ลงมือวะ
นะครับ
ตะแก
ข้าบรายุบยุ บัน ยุบันที่เด็ก
<laughs> นูบ้านของแมคโครนู
ว่าหวานหน่อยจิ้มหน่อยดิ
ใช่ปะ
ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย
เตะแต่คึก
ว่าสุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดเลย หวานมากครับ เป็นยา เป็นยาตักไม่ตันดูแม่บ้านเลยยายนี่เป็นนึง
<laughs>
สุดยอดเลยครับเนี่ย รสชาติ หวานอมเปรี้ยวครับ เจอที่บ้านครับใครอยากกิน
ไปเจอที่บ้านเลย
เจอที่บ้านเจอที่บ้าน
ก็นุยนะคะ
ถอยรถก่อนครับถอยรถก่อน ครับครับ
ปัวปัวปัว งูอะไรจ้ะ ยายพามาดูอะไรเร็ว
ไหน
<laughs>
อะไรอีก
เดินไปดูตรงนั้น
อะไร
งู
ดูอะไรเห็นไหมเมื่อกี้นี่
เห็นไหมเนาะ ในงูเสย
งูด้วย
ไม่ใช่โดนหางมันขาดแล้วนี่
ตัว มันทับหางหรือเปล่าวะตัวใหญ่อยู่เนาะ
ไม่รู้ นี่อันนี้เคลียร์ดู
ใหญ่
ระวังไม่รู้ด่าเนอะเน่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 
ว่าเมื่อกี้เดินไปเดินมาไม่เห็นเนาะ
นั่นแหละ
ลุก โอ้โห ไม่ได้ระบาดเลยมันย่ำชอบเลยเนี่ย เฮ้ยคนละตัวเลยเฮ้ย
ใช่ไหมเออ ไม่ใช่มันขาดครึ่งนี้
เออตัวเดียวกันตัวเดียวกัน
มันไม่มีพิษหรอก <laughs> โอ้ขาดครึ่ง
เฮ้ยขาดเฮ้ย
เออ
แค่นี้แหละแค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ